อืม
ก็ สำหรับเรื่องขององุ่นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการ
อ่า
พูดคุยถกเถียงคือทั้งตัวแม่ค้าเองพ่อค้าแม่ค้านำมาขาย
อ่า ครับ
หรือว่าอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ที่ก็ได้พูดถึงว่า
อืม อืม
มันก็จะมีการเรียกว่าใช้สารเคมีใน
อืม อืม
ผลิตผลทางการเกษตร
อืม
มากกว่าเขาเรียกว่ามากกว่าตัวองุ่นเนี่ยก็มีอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับแต่ว่าตัวองุ่นเนี้ย
อืม
นะครับมันที่มามันเป็นอะไรยังไงมันถึงได้หลุดเข้ามาได้แล้วก็
อืม
คุณสารีได้รับข้อมูล ยังไงบ้างบอกเราได้เลยครับเชิญครับ
อืม ครับผมอืม
ครับก็ ขอบคุณนะครับขออนุญาตเรียนว่า
ครับ
จริงๆการสุ่มตรวจขององค์กรผู้บริโภค
อืม
ครับ
เรื่องอาหารปลอดภัยเนี่ย
ครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ทำกันปกติ
ครับ
แล้วทำภายใต้สองเหตุผลหนึ่งก็คือเมื่อมีเรื่องร้องเรียนอันที่สองก็คือ
อืม อ่า อืม
เป็นแผนในการทำงานขององค์กร
อืม
อ๋ออืม
นะคะ ซึ่ง ขออนุญาตเรียนว่ากรณีองุ่นเนี่ยก็มีผู้ที่ร้องเรียนเข้าไป
ครับ อ๋ออืม
ว่าองุ่นมันสวยมากเลย
อ่า
ใช่ครับ
มันแบบทิ้งไว้ตั้งนานเนี่ยมันก็ไม่เสีย
อ๋ออ๋อ คือประเด็นนี้ว่ามันอยู่นานแล้วไม่เสียแล้วก็สงสัยอืม
มัน มีสารอะไร
อืม
ใช่มีสารอะไรมากหรือเปล่าฉลาดซื้อเนี่ย
อืม
ช่วยไปหาข้อมูลให้หน่อย
อ๋อ
อืม
นะฮะ
อืม
พอมีปัญหาฉลาดซื้อซึ่งเขาอาจจะทำเรื่องอาหารปลอดภัยที่เป็นอาหารอุตสาหกรรมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไส้กรอกลูกชิ้น น้ำดื่มหรือ
ครับ
ชานมไข่มุกเครื่องฟอกอากาศอะไรเงี้ยก็ได้ไปคุยกับไทยแพนซึ่งเป็นองค์กรที่
อืม อ่า เกี่ยว
ตรวจผักและผลไม้เพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
ก็เกิดความร่วมมือของสององค์กรแล้วไปตรวจ
ครับ
อืม
แล้วก็ตรวจทั้งหมดเนี่ยจาก 24 แหล่งที่
โอ้
ครับ
ขายองุ่น
อืม
ไซมัสแคสเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็พบว่า มีองุ่นเนี่ยเจอสารที่เรียกว่าห้ามใช้ในประเทศเราแล้วเนี่ย2ตัวซึ่งอันนี้ก็คือ
อืม
คลอไพริฟอสกับ
อ่าถูกแบนไปแล้วเนี่ยคลอไพริฟอส
ดินเดนนะคะ
อืมอ่า
2ตัวซึ่ง2ตัวนี้ ก็ต้องเรียนว่า ไม่ควรจะเจอนะนั้นเป็นประเด็นที่1 ประเด็นที่2ที่พบไปมากกว่านั้นเนี่ยก็คือว่า
อ่า ครับ อืม
ใน การตรวจเนี่ยพบว่า
อืม
ใน24ตัวอย่างเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย23ตัวอย่างพบการตกค้าง
โอ้โห
ที่
อืม
เกินมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นประเด็นนี้แหละ
ครับ
อืม
ที่ทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด
อืม
ว่าพบ23ตัวอย่างแต่ไม่เกินมาตรฐานแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเกินมาตรฐานจากการวิเคราะห์เขาเรียกว่า
อืม อ่า
minimum residual level unit เนี่ยนะฮะ MRLS เนี่ยนะฮะซึ่งเป็น
ครับ
อืม
มาตรฐานการดูเรื่อง สารตกค้างที่เกินมาตรฐาน
อืม
ซึ่งพบว่าบางใน 24 รายการเนี่ยมี 23 รายการที่พบสารตกค้างเกินมาตรฐานแต่แน่นอนบางตัวอาจจะพบเกินมาตรฐาน1ตัวบางตัวอาจจะพบ2ตัว3ตัว4ตัวและมากสุดเนี่ยคือ5ตัว
อืม อืม
มีสารเคมี5ตัวที่
อืม
พบ
เกินอืม
สารตกค้างเกินมาตรฐาน
อืม
มีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นเองที่ไม่มีสารเคมีแต่ไม่เกินมาตรฐาน
โอ
เพราะฉะนั้น
อืม้
เรียนคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่ เกิดความเข้าใจผิดทั้งต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขที่ออกมาชิมแล้วก็แนะนำให้ล้าง
อืม อืม
ซึ่งจริงๆ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยจะไม่ล้างแล้วค่ะก็เรียกว่าต้องเรียกผู้ประกอบการ
อืม อืม คือถ้าเกินแล้วนี่ก็ถือว่าต้อง อืม
มาเอาออกจากตลาด
อ๋อ อืม
หรือทำลายคือมีสองอย่างฮะก็คือเอาออกจากตลาดเพื่อทำลาย
อ่า
เนาะเพราะว่านี่มันอยู่ในตลาดแล้วเพราะนั้นก็ต้องเอาออกจากตลาด
ครับ
อ่า
แต่ขณะนี้กลายเป็นว่า
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือทุกคนมา
ก็คือ อืม
เล่นงานคนทดสอบสินค้าหรือคนตรวจสอบสินค้า
อ้าว อ๋อ อืม
ว่าทำให้พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเสียหาย
ตื่นตระหนกตกใจพ่อค้าขายของไม่ได้เสียหายขาดทุน่อ่าอืม
ใช ใช่ซึ่งจริงๆคุณควรจะเรียกคนนำเข้ามาคุยแล้วไป คืนเงินให้กับแม่ค้ารายย่อย
เออ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
ถูกไหมฮะ
ครับครับ
อืม
ควรจะเป็นแบบนั้น
อืม
คือไม่อันเนี้ยไม่ว่าจะเกิดที่เมืองจีนหรือเกิดที่ยุโรปเขาทำแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อเป็นวิธีดำเนินการสากลเลย
อ๋อ สากลเขาทำกันอย่างนี้ว่างั้นเนี่ยนะ
อืม ครับผม
อืม
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อืม
อืม
ซึ่งเนื่องจากว่ามันอยู่ในตลาดแล้ว
ครับ
อ่า
ถูกไหมฮะมันอยู่ในตลาดแล้วผู้บริโภคเนี่ย
อ่าฮะ ไม่ได้ไปตรวจเจอตรงหน้าด่านหรือในตู้คอนเทนเนอร์ก่อนที่จะลงตลาดแต่นี่มันตรวจเจอในตลาดอืมฮึอืม
ใช่ คือผู้ ใช่คือผู้บริโภคอย่างองค์กรผู้บริโภคเนี่ยเราไม่สามารถไปหยิบตรวจที่หน้าด่านได้
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อืม
เพราะว่านั่นเป็นเรื่องของหน่วยงานที่มีอำนาจคือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหน่วยงานที่ทำงานเรื่องความปลอดภัยด้านอาหารเขาถึงจะหยิบตรวจสุ่มตรวจ
อ่า
เป็นวิทยาศาสตร์ของเขาที่ด่านและดูว่ามาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐานแต่องค์กรผู้บริโภคทั่วโลกเนี่ย
อ่า
เขาสุ่มตรวจในตลาด
ในจุดขายเลยอืม
คือสุ่มที่ผู้บริโภคกิน
อ๋อ
อืม
สุ่มที่ผู้บริโภคซื้อ
อ๋อมันต่างตรงนี้อืม
ว่ามันยังปลอดภัยอยู่ไหมถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นพอเราสุ่มตรวจแล้วเราก็พบว่า
อืม
แน่นอนพบ ตัวอย่างที่เจอสารเคมีที่ห้ามใช้
ครับ
ครับ
2 สารเคมีแ
อืม
อ่า
ล้วใน24ตัวอย่างเนี่ย23ตัวอย่างเนี่ยเกินมาตรฐานแต่ดิฉันคิดว่า
อืม
อาจจะเป็นเพราะการแถลงข่าววันนั้นหรือเปล่าไม่ทราบทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเอ้ยพบ23ตัวอย่างแต่มันไม่เกินมาตรฐานซึ่งดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยมาล้างกันใหญ่ชิมกันใหญ่
อืม อ่า อืม
แต่จริงๆแล้วมันไม่ควรจะกินเลย
อืม อ๋อมันอยู่ในเนื้อแล้วประมาณอย่างนั้นนะครับที่พูดกันถูกไหมฮะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ฮะสารเคมีที่เราพบเนี่ยมันเกินมาตรฐานที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำหนด
เพราะฉะนั้นเกินมาตรฐานแล้วต่อให้คุณจะล้างยังไงเนี่ย
มันก็เกินอยู่ดี
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมอืม
มันคือต้องบอกว่ามันก็เป็นอันตรายถูกไหมฮะไม่งั้นคุณกำหนดมาตรฐานเท่านี้ไว้ทำไม
อ่าอ่า ใช่แล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกนะผมขออนุญาตนิดหนึ่งก็แล้วกันคุณสาลีก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
บ้านเราเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ ความเป็นพิษในอาหารหรือเชื้อโรคหรืออะไรในอาหารเรามักจะแก้วิธีนี้วิธีการโดยการที่เอามาชิมเอามากินเอามาหุง
อืม
เอามาอะไรที่ยืนยันว่าเนี่ยมันปลอดภัย
เอามาโชว์
อืม
เอามาโชว์ใช่คุณสลีทำไมเป็นอย่างนั้นในบ้านเราฮะอืม
ฮะ คือเรา
ผมก็แปลก
พูดแต่ปากว่าเราให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย
ครับ
อ่า
แต่เราไม่ปฏิบัติการจริง นะฮะแล้วเราเนี่ยเป็นประเทศผู้ผลิตอาหารถ้าเรายังขืนทำแบบนี้เนี่ย
อืม ครับ
อาหารเราส่งออกไปเนี่ยจะไม่มีใครเชื่อถือเลย
อื
อืม
ม
นี่คือเรื่องใหญ่มากแล้ววันนี้ดิฉันก็ยิ่งประหลาดใจไปอีก
ยังไงฮะ
สมาคมผู้ส่งออกผลไม้
อ่า
ออกมาบอกว่า
อืม
สิ่งที่เรา องค์กรผู้บริโภคทดสอบกันเนี่ย
อืม
จะทำให้เกิดการตอบโต้ อาหารที่เราส่งออกไปต่างประเทศ
หืม
เขาจะตอบโต้เราได้ยังไงในเมื่อถ้าเราส่งอาหารไปเป็นอาหารที่ดีเป็นอาหารที่มีคุณภาพ
อืม
ถูกครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
อืม
เขาจะตอบโต้เราได้ยังไงและเวลาเราส่งไปเขาก็ทำแบบนี้กับบ้านเรา
อืม ไม่ใช่เราตรวจแต่เขาอย่างเดียวเขาก็ตรวจของเราเหมือนกันใช่ไหมฮะ เออ
ถูกต้องฮะแล้วนี่คือมาตรฐานระหว่างประเทศที่เขายอมรับกันทั่วโลก
เพราะผมเคยได้ยิน ทุเรียนลำไยอะไรที่เราส่งไปเขาก็ตรวจเราแทบจะทุก shipment เลยอือฮะ
อืม
ถูกต้องค่ะถูกต้องแล้วเราก็ถูกตีกลับถ้าไม่ได้
แล้วบางอันเขาก็อีแจกกลับคืนมาด้วย อืมใช่
อืม
มาตรฐาน
ฮะ
อ๋อโอ้อันนี้ก็เป็นเรียกว่า
เออ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องพื้นฐานค่ะเป็นเรื่องพื้นฐานแล้วในต่างประเทศเนี่ย
อืม ครับ
องค์กรผู้บริโภคกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยทำงานร่วมกันเพราะว่าองค์กรผู้บริโภคอย่างที่เรียนว่าเราไม่มีสิทธิ์ไปตรวจที่ด่านเพราะฉะนั้นเราตรวจตรงนี้พอตรวจเสร็จเนี่ย
ครับ อ่า อืม
เราก็ส่งข้อมูลเนี้ยให้กับถังของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเลยถ้าเป็นต่างประเทศนะ
อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ย
อืม
ก็เรียกผู้ประกอบการมาคุยเลยเพราะว่าสิ่งที่
ครับ
นิตยสารฉลาดซื้อมูลที่ผู้บริโภคกับไทยแพนตรวจเนี่ยเขาส่งห้องทดลองระดับส่งออก
อืม อืม
คือห้องทดลองที่มี ISO 17025
ครับ
อืม
ซึ่งแล้วก็ตรวจสารเคมีที่เขาตรวจให้ถึง149รายการแต่แน่นอนเราไม่ได้มีมาตรฐานสารเคมีมากมายขนาดนั้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าตกมาตรฐาน1ตัวเนี่ยบางอันเราอาจจะยังไม่ได้กำหนดมาตรฐานด้วยซ้ำ
อ่า
แต่เขาก็ไม่ได้เอามานับรวมเพราะถือว่าไอ้ที่บอกว่า
ครับ
สารตกค้างเกินมาตรฐาน1 2 1 3 4เนี่ยก็คือในองุ่นที่ตรวจในแต่ละที่เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็คือเรียกว่าเกือบ 100% เนี่ย มีสารเคมีเกินมาตรฐานถึงล้างยังไงก็ไม่ปลอดภัยกับผู้บริโภคสิ่งที่ควรทำก็คือเรียกคนนำเข้ามาคุยและให้เขาช่วยเหลือคนค้ารายย่อยเอาออกจากตลาดถ้ายังมี
อ๋อ นี่คือวิธีการที่ถูกต้องที่เขาทำกันสากลเป็นอย่างนี้
อ๋อ ครับผม
อืม
ใช่ค่ะใช่แล้
เพราะว่า ต้นอืมครับเชิญครับ
วก็พอแบบนี้ปุ๊บปกติเนี่ยผู้นำเข้าเนี่ยจะถูกแบล็คลิสต์ฮะ
อืม อืม
ใช่
อย่างเช่นเขาก็จะมีระยะเลยว่าจะ blacklist กี่เดือน
ของเราคนส่งทุเรียนเนี่ยปีเนี้ยก็มีแบ็คลิสต์มาจากทางจีนเหมือนกันเพราะเขาจะบอกเลยว่าลงนี้เนี่ยเขากาไว้เลยแบ็คลิสต์ว่าเธอ
หรือกี่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านภายในกี่เดือนหรือปีนี้ไม่ให้ส่งแล้ว
อืม ครับอืมซึ่งเราก็ทำได้
เออแต่เราไม่มีใช่ไหมอืม
ค่ะ ใช่ซึ่งเขาก็จะ blacklist เลยจนกว่าคุณจะยื่นเอกสารทำให้เห็นว่าคุณไปปรับปรุงยังไงเขาถึงจะให้นำเข้าได้อีกรอบหนึ่งแล้วแน่นอนกระบวนการตรวจอย่างเข้มข้นตอนนั้นก็จะตามมาโดยเฉพาะการตรวจที่ด่าน
อืม ครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นขณะนี้เราก็เลยคิดว่าไอ้ไซมัสแคทเนี่ยมันควรจะเป็นรูปธรรมคือทุกคนก็จะพูดว่าขอให้เป็นตัวอย่างสุดท้ายอยู่เรื่อยนะฮะแต่ว่า
อืม
ครับ
เออในประเทศไทยพูดอย่างนั้น
บ้านเราเนี่ยมันไม่เคยเจอแบบไม่เคยเป็นสุดท้ายเลยเพราะฉะนั้นก็คิดว่า
อืม
เราควรจะต้องแก้พระราชบัญญัติอาหาร
ครับ
นะคะต้องแก้พรบอาหารซึ่งจริงสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยเราก็ได้เสนอแก้พรบอาหารด้วยและเราหารายชื่อขณะนี้
อ๋ออืม อืม
เกิน 18,000 รายชื่อ
อืม
ครบถ้วนแล้วเตรียมที่จะไปยื่นกับ สภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเราก็อยากเห็นว่าเนื่องจากสภาเนี่ยก็ถูกวินิจฉัยว่าเราเป็นหน่วยงานรัฐประเภทหนึ่งเนื่องจากใช้งบประมาณของรัฐบาล
อ่ะ อืม ครับ
ก็อยากเห็นว่าพรบอาหารของเราเนี่ย
อืม
เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลที่จะเสนอแก้ด้วยเพื่อที่จะทำให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับการยกระดับความปลอดภัยด้านอาหารเพราะฉะนั้นเวลาเราให้ความสำคัญเนี่ยมันหมายถึงว่าเวลาเราส่งอาหารออกไปเนี่ย
Food safety อืม ครับ
คนเขาก็จะกังขาเราน้อยลง
อืม
ถูกไหมฮะเวลาเราส่งออกถ้าแม้กระทั่งในบ้านเราเนี่ยเวลามีอาหารไม่ปลอดภัยเนี่ยเราจัดการอย่างดีไม่ใช่กินโชว์
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
ครับ
นี่ฮะ
เราก็จะเป็นที่เชื่อถือของคนที่ส่งออก
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นฉันอยากให้ สมาคมผู้ส่งออกผลไม้ผักและผลไม้เนี่ยทำความเข้าใจเรื่องนี้ว่า
อืม เออผมก็
สิ่งที่พวกเราทำไม่ใช่สร้างความเสียหายแต่ว่าช่วยทำให้ความปลอดภัยด้านอาหาร
รู้สึกแปลกๆเออ คือเราตอนเนี้ยเราตรวจของนำเข้าใช่ไหมฮะ แต่ว่ากลัวว่าจะเป็นผลต่อของส่งออก
ใช่ค่ะ
ไม่น่าจะเกี่ยว
มันก็แปลกดีมันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะฮะ
ไม่น่าจะเกี่ยว
เออ
ไม่เกี่ยวกันเลย
อืม อืม
ใช่
ฮะถ้า
อืม
ไหมฮะ
เราเนี่ยส่งออกสินค้าที่ดี
เออ
อืม
อ่า
ไหมแล้วต้องบอกว่าขณะนี้จริงๆประเทศไทยเนี่ยเราใช้เงินดูแลการส่งออกมากกว่าเงินที่ดูแลความปลอดภัยในประเทศด้วยซ้ำไป
อ๋อครับผมเข้าใจละ
อ๋อ อืมฮึ
ฮะ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันต้อง balance กว่านี้เออ
ซึ่ง
ใช่
ครับผม
อืม
ถูกต้องค่ะถูกต้องและถ้าคุณมีอาหารที่ดีมีอาหารที่ปลอดภัยคุณจะกลัวทำไมกับการถูกตอบโต้ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องตอบโต้
อืมอืม
เขาไม่ได้ตอบโต้
นี่เป็นมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคพื้นฐานที่เขาทำกันทั่วโลก
ทั่วโลก ถูกต้องฮะ
อืม
เออ
ครับผม
ก็แปลกดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับผมอ่ะแต่อย่าง
อืม
ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยนะครับว่าที่มีท่านนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์นะครับเลขาอย.เนี่ยก็แถลงข่าว
อืม อืม อืม
มาตรการกำกับนะครับที่ว่าจะมีการกักไว้ก่อน
อืม อืม
ก็คือจะไม่ปล่อยเข้ามา ทันทีนะครับก็ยกระดับมาตรการเฝ้าระวังนะครับเพิ่มปริมาณสุ่มตัวอย่างตรวจขึ้นเนี่ยนะครับ10 เท่านะครับแล้วก็จะมีการหารือกับกรมวิชาการเกษตร
อืม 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 ครับ
เพิ่มชนิดสารเคมีที่ต้องตรวจแล้วก็ตอนนี้กำลังจะกำหนดประเทศหรือบริษัทกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักสินค้าอันนี้ถือว่าดำเนินการได้ถูกต้องไหมครับ
อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้ว
ครับ
อือฮึ
จริงๆอย่างที่เรียนว่าตอนที่แถลงข่าวผลการทดสอบครั้งนี้เนี่ย
ครับ
อืม
เราก็เชิญสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาไปร่วมด้วยเพราะเราก็คิดว่าการพบเนี่ยมันเป็นรูปธรรมเรื่องความไม่ปลอดภัย
ครับผม อืม
อืม
แต่ สิ่งที่ควรทำก็คือการตรวจที่ด่าน
อืม
แล้วก็การตรวจอย่างเข้มข้นอย่างน้อยต่อเนื่อง 2-3 ปีเนี่ยจะทำให้เรามีอาหารปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
คือเพราะฉะนั้นสิ่งที่เลขาอย.เสนอเรื่องว่าเพิ่ม อีกเป็นอย่าง500เป็น 5,000 เนี่ยเราก็สนับสนุนอยู่แล้วนะฮะเราถือว่า
ครับ
อา
นี่เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า
ยิ่งถี่ได้
อืม
พอตรวจแล้วเนี่ยถ้าคุณต้องกักไว้ก่อนเพราะว่า
ยิ่งดี
อืม
ถ้าคุณกระจายไปเนี่ยคุณต้องมีมาตรการรีคอร์ที่ดีอย่างในยุโรปเนี่ยสมมุติว่าพอเราส่งอะไรไปเนี่ย
อืม
ถ้าพบว่า ถ้าเราไม่ได้อยู่ใน blacklist ไม่ได้อยู่ในบริษัทนำเข้าที่เรียกว่ามีปัญหาเนี่ยเขาจะให้ไปในตลาดก่อนก็มี
อา ครับ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเจอเกิดไปตรวจแล้ว
อืม
อืม
เจอ เขาจะเรียกคืนเลยภายใน 24 ชั่วโมงใน 27 ประเทศ
หนักเลย อืม โอ้โฮ
ครับ
เพราะเขาจะรู้เลยว่าอย่างเช่นบริษัทเนี้ยนำเข้าองุ่นเนี่ยนะฮะ
อ๋อ อืม ไปถึงไหนอือฮึ
อย่างยี่ห้อ Fresh Natural เนี่ย
อืม อืม
ไปอยู่ที่ไหนบ้าง
อา
ครับ
อยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตไหน
อือฮึ อา
หรืออยู่ที่ตลาดไหนเขารู้หมดเพราะว่าสมมติเขาเอาเข้ามา5 ตันเนี่ยเขารู้ว่า
อา อืม
ครับ
มันกระจายยังไงเพราะนั้นเขาก็
อืม
อืม
สั่งเอาคืนได้ซึ่งเหมือนกันในยุโรปเนี่ยเพราะนั้นระบบที่จะมีข้อมูลที่เรียกว่า
อืม
traceability คือการย้อนไปว่า
อา
อาหารนำเข้าของคุณไปอยู่ที่ไหนเนี่ยอันเนี้ย
ไปสู่ต้นทาง อืม
ผู้ประกอบการเนี่ยต้องทำรายงาน
อืม
ต้องทำข้อมูลส่วนนี้เพื่อที่จะเอาออกในกรณีที่มันอยู่ในตลาดแล้วแต่ถ้ากักไว้ที่ชายแดนอันนี้ก็ปลอดภัยแต่ว่าเราก็ต้องรีบตรวจให้เขา
อืม
อืม
ครับครับ
ถูกไหมฮะเพื่อที่จะทำให้ ยืนยันว่าโอเคอันเนี้ยปลอดภัย
อืม
มาจำหน่ายในประเทศได้ซึ่งอย่างนั้นว่าถ้าเราทำให้เกิดระบบแบบนี้
ครับ
ที่สมบูรณ์นะฮะระบบเรียกว่าระบบ
อืม
การกำกับอาหารที่ปลอดภัยทั้งในแง่ของการตรวจที่ด่านหรือเมื่อเจอ
อืม
ในตลาดแล้วพบว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยระบบเรียกว่าระบบ เขาเรียกว่า Food Alert System เนี่ยนะฮะก็คือเมื่อมี
อา
ครับครับ
อาหารไม่ปลอดภัยเนี่ยมันเอาจะรีคอร์ออกจากแต่ละตลาดยังไงเนี่ยอันนี้ก็เป็น
อา ทันทีอือฮึ
มาตรการที่เมื่อจำหน่ายในท้องตลาดแล้วแต่ว่าถ้าที่ด่านเนี่ยก็คือคุณก็ต้องตรวจแล้วถ้าไม่ปลอดภัยเนี่ยหนึ่งก็คือตีกลับ
อืม
สองก็คือทำลายถ้าเขาไม่เอากลับเนี่ยก็ต้องทำลายซึ่งผู้ประกอบการก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบและนั้นก็จะมีมาตรการกับผู้ประกอบการต่อไป
อืม
นะคะแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเราก็อยากเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันควรจะถูกระบุไว้ในอาหาร
ครับ
ถูกต้อง
พรบอาหารอย่างชัดเจนไม่ใช่
อืม
เป็นมาตรการแบบชั่วคราวเวลามีสถานการณ์แล้วก็เกิดมาตรการชั่วคราวแบบเนี้ย
มาเตือนกันทีหนึ่ง อืม
อืม
แล้วก็เงียบไปอีกอาหาร
อืม
ครับ
มันก็กลับไปกลับมาเรื่องความปลอดภัยแต่จริงๆเรื่องความปลอดภัยเนี่ยพอเราเป็นประเทศส่งออกอาหารเนี่ย
อืม
ถ้าเราให้ความสำคัญเนี่ยเราจะได้รับ เขาเรียกว่า
ครับ
credibility ในเชิงของการส่งออกมากเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืม
ควรจะเป็นทิศทางของประเทศเนื่องจากเราก็เป็นประเทศผู้ส่งออกอาหารรายสำคัญ
ฮะ
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเรื่องอาหารในบ้านเรา
อืม
ครับผม
อืม
ไม่ใช่พอมีอาหารที่ไม่ปลอดภัยเราก็กินโชว์เหมือนอย่างที่เราคุยกันนะฮะเพราะฉะนั้นยังว่านั่นไม่ใช่คำตอบเลย
อ่า นั่นน่ะสิฮะ
มันแก้ปัญหา เฉพาะครั้งคราวแล้วก็
อืม
ไม่มีประเทศไหนนะฮะเมื่อเจออาหารไม่ปลอดภัยแล้วมาเล่นงานองค์กรผู้บริโภค
อืม
เขามีแต่คิดว่าจะคนที่นำเข้าคนที่จัดจำหน่ายจะต้องรับผิดชอบอย่างไร
อืม อืม
ครับผม ครับขอบคุณครับทีนี้
อืม
สักอีกสักอย่างอาจจะต้องย้ำสักทีหนึ่งว่าทีเนี้ย
อืม
บรรดาพ่อค้าที่เขาไม่ได้ผิดอะไรเลยอะพ่อค้าแม่ค้าไปรับแล้วไม่ทราบว่ามันสารตกค้างเนี่ยอันนี้เขาจะต้องไปเรียกร้อง
อ่า อ่า อืม ก็จะ
จริงๆ
จากใครได้บ้างครับ
อืม
จริงๆมาหาสภาองค์กรผู้บริโภคก็ได้นะฮะถ้าคุณรู้ว่าใครขายให้คุณ
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
เราจะช่วยเหลือคุณ
อนี่เลย
ครับผม
เอาใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ขาย Smash Cat อยู่แล้วก็ไม่รู้จะไปเรียกร้องตรงไหน เพราะตอนนี้ก็คือไม่มีใครมาซื้อแล้วนะ
ขายไม่ออก อ๋อ
มาร้องเรียนได้ที่สภาองค์กรผู้บริโภคเลย
แต่คุณต้องรู้นะฮะว่าใครส่งให้คุณบริษัทไหน
ครับ
อ๋อ
และเราจะดำเนินคดีให้คุณเพื่อที่อย่างน้อยคุณควรจะได้รับการเยียวยาที่เป็นธรรม
นี่ไง เป็นช่องทางที่ถูกต้องเลย
ครับผม
ว่างั้นเนี่ยนะมีเบอร์ติดต่อเบอร์กลาง
โอ้
ใช่
ไหมคุณสาลีอืม
1502ค่ะโทรไปได้เลยฮะถ้า
หนึ่ง อ๋อ
นะเบอร์สี่ตัวด้วย
ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยในตลาดเนี่ย
อ่า
คือเมื่อวานเรียนก็พูดไปว่าอย่าจับผู้บริโภคเป็นตัวประกันเราก็เห็นใจคุณ
อ่าครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆคนที่ควรจะต้องรับผิดชอบกับคุณก็คือคนที่นำเข้ามาและกระจายสินค้าให้คุณเพราะบาง
อ่า ถูกต้องครับ อ่
อืม
คนอาจจะจ่ายเงินสดไปแล้วบางคน
า อ่า
ใช่
อาจจะ จ่ายทีหลังอะไรต่ออะไรเนี่ยนะแต่ว่าแน่นอนคนที่นำเข้าเมื่อเจอถ้าเป็นคือแต่ก็ต้องเรียนว่าต้องเป็นองุ่นล็อตเดียวกับที่
อืมอืมอืม อ่า
มีการตรวจนะฮะ
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตรวจเนี่ยคือ
อืม อืม
มันก็ต้องบอกว่าหลักของการผลเนี่ยมันก็ ระบุถึงรุ่นที่เราตรวจเพราะฉะนั้น
อ่า
ครับ
อันเนี้ยเพื่อให้ความเป็นธรรมว่ารุ่นต่อไปของเขาอาจจะไม่ได้มีแบบนั้นก็ได้
แค่นั้น เป็นธรรมกัน อ่า อาจจะไม่มีก็ได้อืมอืมอืม
อืมครับ
นะคะแต่ว่าแน่นอนถ้าใครเป็นรุ่นที่
อืม 1502นะอืม
ถูกเปิดเผยเนี่ยนะฮะก็อาจจะ
ครับ
คิดว่าตัวเองไม่รู้จะทำยังไงเป็นแม่ค้าปลายทางในตลาดซึ่ง
อืม อืม
ซื้อมาแล้วขายไม่ออกเนี่ยจริงๆคนนำเข้าเนี่ยควรจะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้แล้วก็จริงๆนี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นว่า
ถูกต้องฮะ อืม อืม
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยหรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อืม
รัฐมนตรีเนี่ยเชิญผู้ประกอบการมาคุยเลย
อืม
ครับ
อ่าอืมุ
ว่าค ณส่งไปที่ไหนบ้าง
เออ
คุณจะช่วยเหลือผู้ค้ารายย่อยยังไงไม่ใช่มาบอกว่าโอ้ยกลุ่มทดสอบทำให้เกิดความเสีย
อืม
เออมันเป็นความ
หายต่อประเทศยังคิดว่านี่ไม่ใช่
คิดที่มันตีกลับยังไงกันสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
ครับผม
ใช่
มันแปลกดีอืมอืม
ครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับตรวจสอบให้นะครับ
อ่ะ ขอบคุณเป็นอย่างนี้ครับคุณสาลีครับอ่า
ยินดีค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ